FC ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คชอาณาจักรนะครับ ริมแม่น้ำชีนะครับ ตอนนี้ อันนี้ผมแอบเห็นนกนะครับ ผมก็เลยเนี่ยถ่ายมาให้ FC ได้ชมนะครับ โอ้ น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวนกเลยครับเนี่ย นกน่ารักน่ารักนะครับ ซูมไป 10 เท่าครับ โอ้ นี่ครับ นอกจากมีนกแล้วก็ยังมี นี่ครับ มีหมาครับ อยากเข้าเฟรมด้วย <laughs> โอ้ย มาเยี่ยวใส่เนาะบัดนี้เนาะ เยี่ยวใส่กองเฟืองเนาะ โอ้ นี่แหละ พาผมมา ตัวนี้แหละพาผมมา นี่ครับ บรรยากาศยามแลง สวยครับ